ท่านผู้ชมครับ เข้าป่าต้องเจอนี่คือต้นเปล้าครับเนี่ยเปล้าใบใหญ่นะครับเนี่ยใบค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ยอดเขาจะ ในลักษณะนี้นะครับในยอดเขาจริงๆเปล้านี้เป็นพืชที่มีรสเปรี้ยวนะครับ แล้ววันนี้มาเจอดงเขาเลยครับเนี่ย เนี่ยดงเปล้าครับ เปล้านี้เป็น พืชที่มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันนะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ยเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่เปล้า นี่นะครับ นี่ครับลักษณะ ยอดอ่อนๆใบเขาจะออกเขียวอ่อนๆแล้วก็บางทีก็ยอด ยอดจะออกสีแดงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยอดเขาแก่หมดแล้วครับเพราะว่า ยอดอ่อนจะออกต้นฤดูฝนนะครับเปล้านี้ก็เป็นสมุนไพรได้ทั้งต้นทั้งใบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับ เปล้านี่เข้าป่าต้องเจอนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ชาวชาแนลช่วงสมุนไพรใกล้บ้านมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ เข้าป่าวันนี้เรามาเจอสมุนไพรที่มากสรรพคุณอีกชนิดหนึ่งนะครับ อยู่ในดงเขาเลยตรงนี้ขึ้นเป็นแถบเลยนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นเปล้าใหญ่นะครับ ต้นเปล้าเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะครับที่บันทึกเอาไว้ในตำรานะครับมีเปล้าใหญ่แล้วก็เปล้าน้อยนะครับต้นเปล้าใหญ่ก็คือต้นที่เห็นอยู่นี่แหละครับใบจะใหญ่นะครับขอบใบจะหยักๆนิดหนึ่งนะครับ ยอดออกมาจะ ออกสี คล้ายๆกับยอดกระโดนยอดผักจิกน้ำเลยนะครับก็คือสีจะออกไปทาง แหมพูดยากนะสีออกไปทางอะไรล่ะตรงเนี้ยสีแดงๆเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับนะแต่ว่าแดงและเลี่ยเอ่อไม่ไม่ไม่แดงสดนะครับ ก็รสชาติถ้าเด็ดมาชิมดูจะรู้สึกแบบเปรี้ยวอมฝาดชัดเจนเลยนะครับใบจะมีลักษณะใหญ่อย่างนี้อันนี้เรียกว่าเปล้าใหญ่ ส่วนเปล้าน้อยเนี่ย <coughs> ใบจะมีลักษณะ เล็กกว่านี้แหลมกว่านี้ครับเล็กแล้วก็แหลมเรียวๆนะครับนะทั้งสองเปล้าเนี่ยมีสรรพคุณทางยา มีทั้งส่วนที่คล้ายคลึงกันและก็แตกต่างกันนะครับ อ่าตอนนี้เรามาดูสรรพคุณของเปล้าใหญ่ก่อนครับเปล้าใหญ่นี่ถือว่ามี สรรพคุณเยอะมากเลยนะครับ เปล้าใหญ่นะฮะเปลือกลำต้นจริงๆแล้วเขาจะมีต้นโตนะฮะเป็นไม้ระดับกลางๆนะครับนะระดับกลางๆสูงได้ ห้าถึงสิบ เมตรเลยนะครับต้นเปล้าเนี่ยถ้าปล่อยให้ใหญ่ไฟไม่ไหม้ซะก่อนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลือกต้นแล้วก็ใบของเปล้าที่เห็นเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาไปต้มกินบำรุงโลหิตได้นะครับใบของเปล้าเนี่ยใช้เป็นยาบำรุงกำลังได้นะครับใบจะมีรสออกไปทางร้อนแล้วก็เมาเอียนนะครับใช้เป็นยาบำรุงธาตุนะครับ ทำให้เจริญอาหารอันนี้รากนะครับ ใบเนี่ยช่วยแก้อาการวิงเวียนช่วยทำให้เส้นเลือดไหลเวียนดี ช่วยในการ อะไรอะครับเอาไปผสมกับ ใบหนาดนะตะไคร้หอมแล้วก็เครือ สารส้มนะครับใช้ต้มกินดื่มแล้วก็อาบได้เลยนะฮะถ้าหากว่าเกิดอาการวิงเวียนเนี่ยนะครับ ช่วยแก้เลือดร้อนได้นะครับต้มเปลือกกินเนี่ยก็เป็นยาแก้ไข้นะครับแก้ไข้กระหายน้ำร้อนในแก้ไอขับเสมหะเนี่ยเป็นยาเหมือนกึ่งสามัญประจำบ้านเลยนะครับเพราะว่าต้นเปล้าเนี่ยอยู่ในป่าโปร่งๆใกล้ๆบ้านนี่เองถ้าบ้านอยู่ในต่างจังหวัดนะครับ นะนอกจากนั้นนะ แก่นของเปล้าเนี่ยใช้ได้ทั้งแก่นเลยนะครับแก่นของไม้เนี่ยช่วยแก้ลมนะครับซึ่งลมที่มันผูกมันมวนอยู่ในท้องเนี่ยนะครับเขาก็จะไปช่วยขับออกมานะไปช่วยกระจายออกมาท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวเนี่ยนะครับช่วยได้เลยนะครับเปลือกของต้นก็จะแก้อาการท้องเสียได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีรสอมฝาดร้อนเขาเรียกว่าร้อนอมฝาดนะพวกนี้ก็จะช่วยสมานแผลภายในและก็ภายนอกได้ด้วยนะครับ กระพี้มีรสร้อนเมาเย็นนะครับใช้เป็นยาช่วยย่อยอาหารได้นะกระพี้ของเขาเนี่ยนะมันจะมีเปลือกมีกระพี้กระพี้คือส่วนนอกสุดแหละนะครับ เมล็ดเขามีผลด้วยนะฮะผลแล้วก็เมล็ดนั้นเนี่ยใช้เป็นยาถ่ายได้นะครับ นะดอกของเปล้านะครับตอนนี้เราเจอเฉพาะต้นอ่อนที่ยังมีใบกำลังแตกใบยังไม่มีดอกยังไม่มีผลนะครับแต่ผมจะพยายามหา ดอกและผลมาขึ้นไว้หน้าจอเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันตลอดนะครับนะขับพยาธิได้ด้วยนะครับนะเนื้อไม้เปล้าใหญ่นี่ช่วยแก้ริดสีดวงลำไส้และก็ริดสีดวงทวารหนักได้เลยนะครับน้ำต้มเปลือกใช้กินเป็นยาแก้ตับอักเสบครับ นะนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยรักษาโรคทางเดินปัสสาวะได้ด้วยนะครับ นะแก่นของเขาเนี่ยก็ขับเลือดได้นะฮะช่วยขับเลือดได้ผลของ ต้นเปล้าเนี่ยก็มีรสร้อนนะครับนะช่วยขับน้ำคาวปลานะครับนะอันนี้สามารถที่จะ เอาไปดองสุราเป็นยาขับเลือด เลือดเสียหลังคลอดบุตรได้นะฮะต้นเปล้านะฮะต้องใช้เปลือกเขาหรือว่าใช้ผลของเขานะครับ น้ำต้มเนี่ยเอาไปละล้างบาดแผลได้เพราะว่าเขามีรสฝาดนะฮะช่วยดูแลบาดแผลได้รากใช้แก้โรคผิวหนังผื่นคันแก้น้ำเหลืองเสียรักษาโรคเรื้อนมะเร็งคุดทราชนะครับทำให้น้ำเหลืองแห้งนะอันนี้รากของเปล้านะครับใบใช้ต้มอาบช่วยแก้ผดผื่นคันแก้อาการคันตามตัวนะใบของเปล้านะฮะ ช่วยขับหนองให้ตกลงมาก็คือให้ออกลงมาหนองภายในหนองภายนอกที่เห็นเนี่ยนะครับ ใบเนี่ยนำมา ย่างไฟนะครับรองนอนสำหรับคนที่รถล้มก็แก้อาการฟกช้ำได้นะมีสรรพคุณคล้ายๆใบพระพลึงนะใบเปล้านี้ก็ใหญ่นะใบจริงๆเขาจะใหญ่นะครับ รากใช้ต้มกินแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายหรือใช้ต้นเปล้าผสมกับรากสารส้มต้นมะดูก ต้นเล็บแมวต้นตับเต่าโคกนะครับต้นมะเดื่ออุทุมพร กำแพงเจ็ดชั้นต้นกำจายต้นกำเจียนใช้ต้มเป็นน้ำดื่มได้อันนี้แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับต้มเปลือกของต้นเปล้าเนี่ยก็ปวดตามข้อปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อเนี่ยเปลือกเข้าไปต้มกินได้นะฮะแต่ว่าต้องลอยก็ต้นใหญ่กว่านี้หน่อยนะฮะนี่ยังต้นถือว่าเล็กอยู่กำลังโตนะต้นเป้านี่จริงๆแล้วเนี่ย สักประมาณเท่าขาเท่าแข้งเนี่ยก็สามารถที่จะถากเอาเปลือกไปใช้ประโยชน์ทางสมุนไพรได้นะครับแต่ว่าขณะนี้ยังถือว่าเล็กไปนะครับ ใบใช้ต้มน้ำอาบสำหรับสตรีหลังคลอดนะครับใช้กิ่งใบและก็ลำต้นเนี่ยนำมาต้มกับน้ำอาบสำหรับสตรีหลังคลอดบุตรได้ดีเลยนะครับจะช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะครับอันนี้ก็เรียกว่าถ้าต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ยตัดทั้งต้นนะฮะนะทั้งกิ่งนะครับเอาไปสับตากแดดไว้หรือว่าเอาไปต้มได้ทันทีทั้งสดเลยนะครับนี้เป็นสรรพคุณมากกว่าสามสิบข้อของต้นเปล้าใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ เห็นต้นเปล้าใหญ่ก็อย่าไปตัดทิ้งนะครับทำไรไถนาเพราะว่าเป็นสมุนไพรได้อย่างดีครับสนใจเปล้าใหญ่ต้องเข้าป่านิดหนึ่งครับเอาละครับชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปเป็นสมาชิกเป็นติดตามกันเยอะๆนะครับอาจารย์เช้าจะได้มีกำลังใจเข้าป่าหาสมุนไพรมานำเสนอต่อไปครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ